ได้ผู้ชายก็ได้เนี่ย
อย่าให้เห็นติดอยู่ตรงนี้นะพี่ เอารูปผมเลยเอารูปหัว
ตายแล้วเด็กเด็ก เด็กๆ
เด็กมาด้วย
อ่า แล้วโยนไกลแค่ไหนเนี่ย
ผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ พี่หนึ่งอย่าให้โยนติดนี่นะ
อ้าวไม่มีใครรับแล้วจะโยนทำไมเนี่ยพ่อเลย เอาไปแล้วไปช่วยรับ
พี่ออนผมรู้ว่าพี่อยากไป
อ่าอ่า
พี่ออนได้ทำไงเนี่ยฮะ
เอาจอม
เป็นลางแล้วพี่
ไปดิผู้ชายก็รับได้ เอาพี่โบไม่รับแล้วจะโยนทำไมเนี่ย
น้องไปดี ไปดี พี่พี่จำจี้มะเขือเปาะแปะแล้วให้เลยดีกว่างั้นนะ
ยืนเนียนนะเนี่ยยืนเนียนนะเนี่ย
ยืนถ่ายไง
หายืนเนียนนะเนี่ย
เออเดี๋ยว
ยืนถ่ายไง
ถ้าไม่มีคนรับกลัวหน้าแตก อ่าโยนนะ
เอาเจ้าบ่าวรับหน่อย โอ้โหน้ำเต็มหน้าพี่น้ำเต็มหน้าผมเลย ดีแล้วกล้องกันกรอบกันน้ำเนี่ย
เอาเลยพี่
เอาพี่เจี๊ยบ แล้วยืนทำอะไรกันนั่นน่ะ
ยืนทำอะไร
อันนั้นก็โศกโศกาอยู่ถ้าไม่เสร็จสักที
อ่าหนึ่งสองโยนแล้วนะ
เอาแล้วเว้ย สรุปไอ้ข้างๆอ่ะช่วยส่งให้เห็นอยู่เดี๋ยวดูในกล้องได้เลย
อ้าวตาย
เอ้ยพี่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 ไม่พอใจเหรอพี่พี่นกไม่พอใจครับ จะคัดค้านไหม
ไม่คัดค้าน
จะคัดค้านไหม
ตายแล้วลืมได้ไงเนี่ยก๊อฟ
อ่ายังได้อยู่แล้ว